ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของ YODY ทำให้ผู้หญิงหลงรักเพราะความสง่างามและง่ายต่อการแม็กเสื้อผ้า วัสดุระยะใกล้ของกางเกงทรงแบ็กกี้ยุโรปดูดีและทันสมัยอย่างยิ่งสำหรับสาวๆทำงานออฟฟิศพุงใหญ่ขาโก่งเลือกกางเกงทำงานของ YODY เหมาะที่สุดนะคะ กางเกงออฟฟิศมีสี่สี ราคาเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวซื้อสองลดเลย หนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่ต้องเสียเวลาดูว่าวันนี้จะใส่อะไรดีกางเกงทรงแบ็กกี้ยุโรปจะเกณฑ์ของความสง่างามสมบูรณ์แบบที่สุดในทุกสถานการณ์ เปลี่ยนหรือคืนสินค้าภายใน สิบห้า วัน ชำระเงินปลายทาง